สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการทดลองจุดเทียนจากควันกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีหนึ่งนะครับ เทียน สองนะครับ ไฟแช็ก มาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ นี่นะครับ เริ่มจากการจุดไฟ รอนะครับ ในการทดลองนี้ต้องใช้ไส้เทียนยาวมากนะครับ จากนั้นเป่าเทียนครับ และจุดจากควันนะครับ นี่นะครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ การทดลองนี้นะครับ เกิดขึ้นได้จากการที่ควันของขี้ผึ้งนะครับ ไม่ต่างอะไรจากก๊าซหุงต้มเลยนะครับ สามารถจุดไฟแล้วให้ฉนวนลามกลับไปตรงไส้เทียนได้ และทำให้ไฟติดได้นะครับ ขอบคุณครับ